โดยท่ามกลางอุปสรรคความท้าทายต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ และความกดดันหลายๆ ด้านในสมัยนั้น คุณพ่อและเหล่าสตรีที่ติดตามเพื่อให้การสนับสนุนและคอยช่วยเหลือคุณพ่อ ก็ไม่ได้ย่อท้อต่อสิ่งต่างๆ ยังคงฝากทุกอย่างไว้ในคำวิงวอนต่อแม่พระ และทำงานอย่างหนักควบคู่กันไปด้วย โดยในปีคริสตศักราช 1950 ท่านได้ขอลาออกจากคณะซาเลเซียน และขอเข้าสังกัดอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เพื่อก่อตั้งคณะธิดาพระราชินีมาเรียผู้นิรมล ต่อมาได้แยกออกมาเป็น คณะภคินีพระราชินีมาเรีย และสถาบันธิดาพระราชินีมาเรียผู้นิรมล
ในปี ค.ศ. 1981 ท่านขอปฏิญาณตนกลับเข้าคณะซาเลเซียนอีกครั้งหนึ่ง 4 เมษายน ค.ศ. 1982 ท่านได้ถึงแก่มรณภาพที่โรงพยาบาลคามิเลียนกรุงเทพ ปี ค.ศ. 2003 สภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย อนุมัติให้ดำเนินกระบวนการแต่งตั้งคุณพ่อกาโลเดลาโตเร เป็นบุญราศีและนักบุญตามขั้นตอนของพระศาสนจักร และทางวาติกันมีหนังสืออนุมัติให้ดำเนินการอย่างเป็นทางการ ซึ่งคุณพ่อกาโลเดลาโตเรได้รับการยกย่องให้เป็นข้ารับใช้ของพระเจ้า